หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักเตะคลาสใหม่ฉายแสงสปอตไลท์ที่ฟอร์มเยี่ยมถูกจับตามองและผู้เล่นที่ย้ายทีมจนกลายเป็นที่ฮือฮาพร้อมเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ที่ FIFA Online สี่ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เอ็น เอช เค หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลกรับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศการันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูงตอบสนองทุกการเดินทางของคุณสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับเซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียวสนใจติดต่อ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ
สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงเข้าสู่สุดสัปดาห์ปลายเดือนที่พลพรรคผีแดงน่าจะคึกคักกันพอสมควรกับผลงานที่ดูสนุกขึ้นของยูไนเต็ดอย่าลืมให้กำลังใจทีมในวันอาทิตย์ดวลเวสต์แฮมของเดวิดมอยส์ครับหวังว่าเอริก เทนฮากจะพาลูกทีมทำผลงานได้ดีต่อเนื่องอยู่เคียงข้างสโมสรในช่วงเวลาแบบนี้และมีความสุขระหว่างทางที่พวกเราเดินไปด้วยกันท่านไหนชื่นชอบการนำเสนอในวิดีโอของพวกเราฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ หลังเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีสองกุนซือที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากคือเอริก เทนฮากและลุดฟานนิสรอย ที่ต่างพาทีมเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่ง พี่เอริกเจองานไม่ยากนักเอาชนะเชอร์ลิฟสามต่อศูนย์ขณะที่รุดฟานนิสรอยนั้นทำผลงานชิ้นโบแดงจัดการปราบทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลในบ้านเกิดสองต่อศูนย์ จนมีความเห็นจากกูรูฟุตบอลว่าเหมือนมิเกลอาร์เตต้านั้นจะแพ้ทางกุนซือชาวดัชครับ และเกี่ยวเนื่องกับแมนยูไนเต็ดทั้งคู่พลังแห่งชัยชนะของรุดถูกเชื่อมโยงไปยังสมัยที่เขาค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ดในอดีตด้วย ที่กองหน้าปีศาจแดงเคยมีความหลังในการโดนอาร์เซนอลจึงเป็นแรงผลักดันชั้นดีของเขาในการดวลกับทีมปืนใหญ่เมื่อครั้งเป็นกุนซือ ต่อกันที่เอริก เทนฮากออกมาให้กำลังใจคริสเตียโน โรนัลโดว่ามีโอกาสยิงได้ถึง ยี่สิบ ประตูในฤดูกาลนี้ถ้าฟอร์มเข้าฝักและได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอดูเหมือนตอนนี้เจ้าตัวมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นกับสปีดบอลที่รวดเร็วและเพิ่งทำประตูได้ในเกมล่าสุด ผมคิดว่าเป็นไปได้นะที่เขาจะยิงถึงจำนวนนั้นเอริก เทนฮากเผย เมื่อคุณรวบรวมโอกาสที่เขาสร้างได้โอกาสที่ทีมสร้างให้เขาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและยังยิงประตูได้เทนฮากจะต้องเลือกว่าเขาจะส่งมาคัส แรชฟอร์ดกลับมาลงเล่นแบบเดิมหรือให้โอกาสโรนัลโดต่อไปในเกมดวลเวสต์แฮม ส่วนอองโตนี่มักเซลสภาพความฟิตค่อยๆดีขึ้นครับเขาซ้อมเบาๆได้แล้วเรากำลังรอการ comeback กลับมาซ้อมกับทีมของอองโตนี่ เทนฮากเผยกับนักข่าว ส่วนเดียโก้ดาโลที่เพิ่งทำประตูให้กับยูไนเต็ดในเกมฟุตบอลยุโรปยืนยันว่าตอนนี้ตนขอโฟกัสที่จะพาทีมทำผลงานให้ดี ส่วนเรื่องสัญญาใหม่จะเรียบร้อยแน่นอนเมื่อถึงเวลาที่ถูกที่ควร เราอยู่ในกระบวนการการสร้างทีมและกำลังพัฒนาการเล่นของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น เรื่องสัญญาถือเป็นเรื่องส่วนตัว ผมมองว่ามันเป็นเรื่องรองอีกทั้งยังมีฟุตบอลโลกรออยู่ ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องสัญญาใหม่ ผมมีความสุขมากๆกับการช่วยทีมผมชอบเล่นให้กับยูไนเต็ดและทุกครั้งที่เดินลงสู่สนามโอลด์ทราฟอร์ดมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดดาโลก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาตัวจริงในซีซั่นนี้ครับและเจ้าตัวกำลังค่อยๆยกระดับฝีเท้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีกซึ่งแฟนๆอยากให้เอริกเทนฮากหาแบ็คขวาคนใหม่ เพื่อเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งกับเขาและยกระดับการแข่งขันภายในทีม มาดูเรื่องประเด็นการโชว์สเต็ปลีลาของอันโตนีและเกิดคำวิพากษ์วิจารณ์จากพอลสโคและล็อบซาเวจในเกมชนะเชอร์ลีฟเมื่อวันพฤหัสสโคเผยว่าการที่อันโตนีทำแบบนั้นไม่ได้โชว์ทักษะเฉพาะตัวหรือสร้างความบันเทิงให้แฟนๆเลยเหมือนแสดงเป็นตัวตลกเท่านั้นส่วนร็อบบี้ซาเวจมองว่ามันน่าตลกมากๆเขาทำแบบนั้นแล้วกลับจ่ายบอลเสีย การหมุนตัวทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆจะทำไปเพื่ออะไรถ้าตนเป็นผู้จัดการทีมคงไม่มีความสุขแน่ๆและจะเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามเพราะทีมต้องการชัยชนะเขาต้องส่งบอลออกไปให้เร็วที่สุดด้านอันโตนี่นั้นตอบโต้ถึงเรื่องนี้ว่าเรารู้ว่านี่คือศิลปะอย่างหนึ่งของเราและผมจะไม่หยุดทำในสิ่งที่ทำให้ผมได้มาอยู่ที่นี่ ด้านเดโก้ดาโลคู่หูฝั่งขวาก็ออกมาให้กำลังใจเพื่อนว่าอันโตนี่ต้องการสร้างความบันเทิงมันเป็นส่วนหนึ่งในเกมของเขา เรามีความสุขที่มีแอนโทนีอยู่ในทีมเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ทุกท่านมองอย่างไรกับประเด็นนี้แสดงความเห็นกันได้ครับครับมาดูเรื่องสัญญาใหม่ของอเลฮันโด กานาโช ที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม แซมลัคเคิร์สสายข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าสโมสรกำลังเร่งพูดคุยเพื่อขยายสัญญาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีออกไป และไม่ได้กังวลอะไรแม้สัญญาจะเข้าสู่ แปด เดือนสุดท้ายยูไนเต็ดมั่นใจว่าจะหาข้อสรุปได้กับโปรเจกต์ระยะยาวที่เอริกเทนฮากนำทัพให้ความมั่นใจกับนักเตะทุกคน หนึ่งในผู้เล่นที่แฟนๆให้กำลังใจมากที่สุดครับแม้เขาจะบาดเจ็บไปร่วมเดือนและเพิ่ง comeback กลับมาลงสนามได้ แฟนๆถามหาเขาเยอะมากๆในช่วงเวลาที่เขาหายไป ได้รับเสียงปรบมือลั่นโรงละครแห่งความฝันตอนลงสัมผัสเกม ชี้นิ้วคอยบอกเพื่อนวิ่งหาพื้นที่ว่างเล่นแบบมั่นใจ เคลื่อนที่อยู่ตลอดทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอลแม้จะเป็นตัวสำรองคนสุดท้ายแต่นายชนะใจพวกเรานะดอนนี่เขากลับสู่ทีมครั้งนี้ดูดีกว่าเดิมครับทั้งความฟิตแรงกระหายที่อยากพิสูจน์ตัวเองและอาจจะเป็นเพราะได้ทำงานกับโค้ชคู่ใจที่ปลุกปั้นเขามาด้วยเทนฮากเผยถึงดอนนี่ว่าผมมีความสุขกับการกลับมาของเขา เรามีเวลาให้นักเตะแตกต่างกันออกไป แต่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้งานในช่วงเวลาต่อจากนี้ เขาซ้อมกับทีมมาพักใหญ่แล้วเช่นเดียวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์และตัวนักเตะก็ทำงานหนักที่จะกลับมาเป็นตัวเลือก การจัดทีมในเกมเจอเวสต์แฮมผมมี line up ไว้ในใจแล้ว แต่ก็เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยทั้งแผน B และแผน C นี่คือเกมที่เราต้องชนะ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริง แต่หมายถึงขุมกำลังของทีมทั้งหมด เมื่อพี่เอริกเทนฮากพูดแบบนี้ครับ ดอนนี่น่าจะมีชื่ออยู่ในขุมกำลังเดินทางไปแน่นอน แต่อาจจะเป็นที่เด็ดอยู่ที่มานั่งสำรองก่อน และลงมาเปลี่ยนเกมในยามคับขันก็เป็นได้ ทุกท่านสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เหมือนเดิมในวิดีโอนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ